สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ ThisisTukta Channel นะทุกคน วันนี้นะคะตุ๊กตาจะมาทำ reaction คลิปแรกในช่องของพี่มาร์กนะคะ เป็นคลิปแรกที่แบบเป็นคอนเทนต์ที่พี่มาร์กเอามาลง ที่ไม่รวมกันกับคลิปแรกจริงๆที่ตอนพี่มาร์กลงฉลองล้าน sub นะทุกคน เป็นแบบเหมือนเป็นคอนเทนต์แรกนะคะ ในช่องเนาะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง Let's go จริงๆ คือแบบตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่แบบพี่มาร์คลง story อะว่าจะปล่อยคลิป แล้วคือตรงหน้าปกคลิปอะมันเป็นรูปที่ตอนที่ member ไปส่งพี่มาร์คที่จะกลับอเมริกาทุกคนก็เลยแบบอยากดู จะได้เห็นแบบเขาอยู่ด้วยกันเนาะโอเคฮะ 3 2 1 ไป เก็บของ
Here, carry this for me, Ted.
ของเยอะมากอะ
Where do we put Milo's stuff? I think I'll just leave these here.
ของเล่นไมโล
But he loves it, huh? We'll give these to him and get him new ones, so. Tired.
หล่อมาก
차가 좀 멀리 있어.
ของเยอะมากอะ
끝.
ไม่แบบ
다시 될까요?
ไม่ที่ใช้มาตลอด เวลาทุกคนแบบ10
Bye
ปีที่ผ่าน10 ปีไหมนะ7 ปี 7 ปีที่ใช้ไมค์อันเนี้ย ถึงไหมทุกคน แบบไมค์เพื่อนทุกข์เพื่อนยากอะไมค์ร่วมทุกข์ร่วมสุขพี่มาก็เอาน้องกลับอเมริกาด้วย เมื่อไหร่จะได้หยิบออกมาใช้นะ
Alright. Goodbye, house. Let's go.
โหใจหายนะอ๋อนี่ไง
촬영하고 있거 든?
กินยัง <laughs> หน้าจอน้องขยอมก็คือ สมแล้วที่เป็นน้องขยอม
Yeah, I was gonna text you. It's crazy. I'll see you soon. 춥겠다.
น้องขยอม
See you soon.
See you soon.
Bye guys.
Jack!
Is he leaving right now?
Jackson!
Say bye right now.
Jackson!
อ๋อ พี่มาร์คเรียกพี่แจ็คกลับมานึกว่าพี่แจ็คจะไปแล้ว พี่แจ็คยังไม่ไป
코로나 조심해라.
You too.
어.
Fighting.
ไปที
Yeah.
เจอกันปีหน้าว่ะ
야, 형은.
พี่วีก็ไป พี่ขยอมก็ไป
다시 안 오. 그 분위기 아니야 지금. 너무 슬프네 또.
หนูก็เศร้าเหมือนกัน
I'll see you soon. I'll see you soon, Jack.
ทุกคนขนาดเรายังใจหายอ่ะแบบคนที่แล้ว member ที่อยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปีเขาก็แบบ ยิ่งกันกว่าเราเหนือสิ่งอื่นใดดงดงสูงมาก
Me too. One suitcase, one bag. Randy, how many extra suitcases are you checking in total?
ไม่รู้ จะไปเป็น
그다음에 이제 줘야 되는 거고.
ไมโลจะไปเป็นเด็กเมกาแล้ว
그래, 건강해. 파이팅.
ยังเจ
응원할게. Yes, sir. Alright, bye bye, man. Love you too.
bye bye แม่ คุณพี่ขาตามแบบ
Yo, Bam.
Yo, man.
แบ ม
All right, bro. Get home safe. It's okay, man. Yo, I'm gonna visit LA anytime soon, right?
Okay. Are you cleaning the house?
Yeah. Yeah.
Okay.
I have my clothes, bro. Yeah.
<laughs>
My logo. Peace out.
Time to get on the plane.
Yeah, man. I'm gonna miss you, man.
You too. Peace, Bam.
Yeah. Peace out.
Take care.
All right. Take care.
Take care. เฮ้ยไมโลเก่งจังเลย ถึงแล้ว โห
I
ปลาต้วนคือแบบใส่เสื้อสีเขียวมารับพี่มาร์คจริงๆอ่ะเหมือนที่แบบป้า บอก
Welcome home, Mark. Bye, guys. Oh yeah.
我说光头发了，我说这是。 <laughs> 后来想想没看到你，大概是你。
<laughs> มีที่ให้วิ่งเล่นแบบกว้างเลยอะไมโลอะ ก็จบไปแล้วนะคะ คือตุ๊กตาคิดว่าแบบทำใจได้แล้วแบบแค่รอเวลาที่แบบเขาจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันน่ะ แต่พอมาเห็นแบบนี้คือเขาแยกกัน แล้วจริงๆอะก็แบบใจหาย มันก็ ทุกคนมันก็แบบมีบ้างอะมีนิดนึงเนาะที่แบบเฮ้ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเหรอวะอะไรเงี้ย ก็ปีนี้พี่มาก็คงแบบจะพักยาวไปเลยเหมือนที่พี่แกบอกเนาะอาจจะแบบเห็นพี่แกใน YouTube ใน stream เกมบ้างเนาะแล้วก็เห็นบอก น้องขยอมบอกว่าแบบเจอกันปีหน้าแสดงว่าปีหน้าจะต้องมีอะไรแบบมาให้เราได้ดูได้ชมกัน ของแบบทั้ง7คนที่มารวมตัวกันเนาะคิดว่า น่าจะมีไม่รู้แหละคาดหวังไว้ก่อนคือ พวกเขาไม่ได้บอกลากันเลยอะแค่บอกว่าเนี่ย see you soon see you soon คือต้องมีวันที่เขากลับมารวมตัวกันแน่นอนนะทุกคน เนาะแล้วก็ทำได้แค่รอแล้วก็ตอนนี้ก็คือ คอย support ทุกคนอะคือทุกคนแยกกันไปแบบ ทำผลงานของตัวเองเนาะแล้วก็ อยู่ที่เดิมเนี่ยทุกคนคอย support พวกเขาอย่างนี้แหละเนาะแล้วก็รอวันที่ GOT7 ทั้ง7คนจะกลับมารวมตัวกันแล้วก็ไปราชมังไม่รู้แหละราชมังก็คือคาดหวังไว้ก่อนเนาะทุกคนคือต้องขอบคุณพี่มาร์คพี่แลนดี้หรือว่าใครก็ตามที่แบบทำให้เกิดคลิปนี้ออกมาทุกคนถ้าแบบไม่มีคลิปนี้เราก็ไม่มี โอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้เพราะแบบอีโควิดอะทุกคนเข้าใจปะ เนี่ยแค่รูป รวม7คนเรายังไม่ได้มีโอกาสได้เห็นเลยอะ พอแบบได้เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้ง7คนมันแบบสุดยอดมากๆทุกคน แบบอย่ามีใครหน้าไหนบังอาจมาดูถูกความสัมพันธ์ของ GOT7 เด็ดขาดจริงๆแล้วก็ที่สำคัญ GOT7 ไม่ได้วงแตกนะคะพี่แจบอมได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วใครที่แบบ มาปากไม่ดีมาพูดว่า GOT7 วงแตกเราจะต้องปาคลิป ที่พี่แจบอมพูดหรือว่าคลิปของพี่มาคลิปเนี้ยที่แบบ ความสัมพันธ์ของพวกเขามันแบบ ที่สุดแล้วอะให้พวกมันดูเลยเนาะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยเนาะก็ถ้าเกิดพูดตรงไหนผิดพลาดไปทำอะไรตรงไหนไม่ถูกใจใครไปตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย